มารอบนี้กับเช้าที่สดใสนะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการหจก เอ็กซ์ ทู Sport ผลิตเสื้อกีฬานะ เสื้อ e-sport เสื้อกีฬาอยากทำเสื้อพิมพ์ลายสวยๆ ติดต่อเข้ามาได้เลย
เออเออเออ
เกลียดบ้านนี้อยู่นะเนี่ยเพราะว่าบ้านนี้มันก็แบบวิ่งหาของยาก โอ้ มีแล้วมาก่อนครับตอนนี้มีแล้วมาก่อน
เนี่ย โว้ยเอ้ยไปยิงเนี่ย สองแม่งยิงไงจะโดน
ลูกใครมีการ์ดไหมมีบ้านเปิดปะ
มีมีมา
บ้านเปิดใช่ไหม นี่มาตำแหน่งพี่เลย
Marked a location.
เราอาจจะใช้ศัพท์ไม่เหมือนชาวบ้านนะ ถ้าเข้ามาดูเราเล่นก็ทำใจกับศัพท์เราด้วยนะครับ อ้าว ข้างบน โย่และนี่คือสิ่งที่เด็กวัด มีอะไรดีไหม เอากระสุนอย่างเดียว อ้า สี่ร้อยนัด แบกไหมให้เขา
เดี๋ยวก่อนสาม
เกาะสามเอามาแล้ว
นะ
เหลือแต่เกาะสอง
เออก่อนไหนกันนะ ข้างบนใช่ไหม
ข้างบน โอ้ปากี้มาแล้วครับ ตักน้องรัก เอา ไปแบบพิสดารอีกแล้ว เอา แบบ อืม เฮ้ย เอ้าทำไมมันไม่นั่งให้วะ เออ บวกไหม ปั๊มยาก่อน
บ้านตรงไหนวะ
ตรง airdrop เลยอ่ะ เข้าไปในบ้านอ่ะ
มันอยู่ในบ้านใช่ไหม
เออ
ตัวเดียวเหรอฝั่งไหนฝั่งทางนู้นก็มีเหรอ
นี่ ไปก่อนปะไปก่อนปะ
ไปไปไป เฮ้ยไปก่อน
ข้างหลังมึงอ่ะ เฮ้ย โดน
มึงโดนเหรอ
เออ
ตายยัง
จากเอสนี่แหละ ข้างหลังเอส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 
ไหนหลังเน็ตวะ
ไปก่อนปะ
มารับมารับ
Watch out!
ปากเต็ม
ไม่มีไม่มียากูต้องปั๊มยาใครมียาขอหน่อย มาเร็ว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 
อ๋อไอสัตว์โดน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหนไหนไหน
มันอยู่บนหลังคาบ้านเอ้ย
มา เรียนเรียน
ไปไปเลยไปเลย
ฮะ
ไปอะไรนอกอยู่ดึงมันดีโดนมามันมามัน
Help!
กูเป็นคนขับอะเอาตายแล้วอยู่บนหลังคา
Calling a teammate.
เจอกูไอ้สัตว์กูยังไม่รู้เลย
Thanks.
มาตรงเสานะมาตรงเสา
โดนยิง โดนยิงจากตรงไหน
อยู่บ้านนี้
Watch out!
ลงไปก็มีคนรอเลย โอ้
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาตายเฮีย
ใครใครตาย
ครับครับครับผมครับ
ช่างบอกว่า สาบเรื่องกับสาบเขียวเมื่อวานสาบไป สาบเรื่องสาบเขียวเมื่อวานพี่สา
เอาพี่ให้มัน
อยู่ไหนครับ
ไม่มีหรอ
บอกครับ
ทั้งเยอะเลยวะ
อ้าวเฮียไหนใส่ชุดขาวตกใจ
หืม
ที่รีบไปเมื่อกี้แหละสามที่สั่งไปเมื่อกี้ เวลาเห็น
เดี๋ยว ผมทำให้เรา
เหลืองกับเขียว
ยังไม่เจอ
นี่นี่เขียวเป็นมันไปอย่างนี้แต่ว่าเหลืองไม่เห็น
scope ไม่มีเอาไงดีเนี่ย sniper ก็อยากเล่นไม่เอาหรอก จังหวะนี้ไม่เล่นแล้ว sniper
เอาเข้าวงให้ตัวไปไหน
ลงไปหาเลย
เอดับเอดับคุณแปด
โอ้โหอยากเล่นว่ะแต่
I got supplies.
ไม่มี scope
แล้วใครเก็บคุณแปดไปแล้ว
มีไหม
นี่อยู่กูนี่
มึงไม่เล่นป่ะ
กูมีคูณหกใช้คูณหกเลย เอาอย่างนั้น เดี๋ยวนะ
เก็บแล้ว เมื่อกี้เห็นหมวกสามไม่มีใครเก็บอ่ะ หายไปไหนแล้ววะ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เห็นได้ละไปไปไปก่อนไปไปก่อนขึ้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 น
ไหนวะเหี้ย
เอาลุกขึ้นแล้ว หลังหน้า
ฮะ
ผมเอา power ไปให้เขาดูก่อน
เป็นไรกับ power
ไฟ สีแดง กับสีเขียว ของของที่เช่ามา
ของที่เช่ามา
ใช่
มันมันหนีแล้วมันหนีมันหนีสไปเดอร์แมนเหรอสไปเดอร์แมนเหรอ
อ่ะเปลี่ยนผิด
มึงเอาคูณแปดมาอย่างไร
ฮะ
ได้เอาคูณแปดมาไหมเนี่ย
เอามา
เออนึกว่าทิ้งไว้ตรงนั้น
หาที่เล่นก่อน
คุณหก เฮ้ยทิ้งบ้านได้บ้านพี่เราได้บ้านเหรอ
ฮะ
อยู่บ้านนี้เหรอ วงวงอยู่เราไง
โอ้กระโดดอะไรอย่างงี้วะ
ปืนไหนดีไว้ยิงหักหัวต้องมันโดดร่มใส่หัว พี่จุกไปนอนตรงนี้หน่อยพี่
เฮ้ย
ไปนอนตรงนี้หน่อย
มาก่อน
นอนนอนดูฝั่งนี้หน่อยดูหน่อย
ไหนวะ
ดูปืนหน่อย
นี่เหรอ
นี่ไปไหน
เอาเหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Watch out!
กูคงแม่งดีดมาคนละฝั่งเลย ชัวร์นะ
หรือว่า มันจะมีตี้เข้าฝั่งนู้นอ่ะ ไอ้ตรงตรง mark ใน map ได้ไหมเนี่ย mark ฟ้า
ถามทาง โอ้โหเหี้ย
ผมไปนอนดีกว่าพี่พี่มาในบ้านดีกว่า
ห้าตัว เอา กูขี้เกียจไปนะไกลเลยทีเดียว เอา เอา
นอนของตัวเองอยู่ไหน ตัวเดียวพี่
ไวกิ้งเหรอ
อืม
โอ้ sniper เว้ย คูณแปดก็แม่นจริงเลย
อืม
เออใครอีกอะ เป็นกลัวจริงเลยเสียงปืน เก็บเสียงหน่อยก็ไม่ได้ ยิงฝั่งไหนวะ
ไหนล่ะ อยู่คิวอยู่คิว
ว้า
อืม airdrop ตกนี่อีก เออ
โดน
ตักปลากระทะใส่กู
อะไรพี่จริงเหรอ ใช่ไหม
ดูหลังให้กูด้วยเด้อ เนี่ยมันยิงจากหลังกูสองสามตัวเนี่ย กูเฝ้าบ้านให้พวกมึงอยู่เนี่ย
ยากเลย
ที่หนึ่งเลยหรือเปล่าวะ
อืม
ไปแม่งเลยเหี้ย
เบสิกเลย
ไหนวะ ท็อปสองเห็นไหม
กำลังไปหาเนี่ย
หนึ่งน็อกหนึ่งน็อก
ผมรถที่
ระแวง airdrop ข้างหลังมากเลย
งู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 วางงู
กูก็ว่างั้นเลย
เจอแล้วอยู่ฝั่งซ้าย
สวย
หมดยัง งูมันหมดเลยบอก
เออไม่งูหมด
อีเหี้ยเดินเหยียบทำไมวะนี่ มันอยู่นอกวงปะวะ
ใช่
เอารถตู้พยาบาลใครมา
เหลือสองตัวเอง
หึ
รถพยาบาลมา
เหลือสี่บ่
นี่ฮะ ยืนให้ยิงแล้ว
อุ้ย ไอ้เหี้ยตัก นี่
I got supplies.
เฮ้ยพี่ระเบิดพี่
เอ้ยตากินน้ำอยู่ เหลือกี่ตัวนี่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียว เอ้า
งูงู เอ้ยงูสิงแน่นอนเลยเนี่ยเดี๋ยวกูขับรถล่ามึงมึงได้เท่าไหร่งูไหน กูจะเอาหนึ่งเก็บสี่ก็ได้นะ กูจะระเบิดแล้ว
ใช่มันอยู่ในบ้านปะวะแล้วเราก็มาวิ่งข้างนอกนะ
ไม่รู้เหรอ
ลูกค้ามาเมื่อกี้อดเลยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเห็นได้แล้ว
ไอ้กว่าหาม
ทางไหนทางไหน
ในบ้านนี่
ในบ้านเนี่ยยืนเออเอออยู่นี่
โอ้
ยิงกูให้ตายว่ะไอ้เหี้ย เออใช้ sniper ยิง
โอ้โห อะไรวะ sniper ยังไม่ได้ทำงานเลย
มันยิงอะไรไหนเปิดอะไรระยะแค่นี้